สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพาท่านมาชมพระพิมพ์พิเศษนะครับ บางท่านก็จะบอกว่าพิมพ์ทรงขององค์พระ จะคล้ายๆกับวัดพลับนะครับ บางก็จะบอกว่าเป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ ก็อยู่ที่การเรียกหาและก็วิเคราะห์ ของแต่ละท่านนะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าเป็นพระที่มีความสวยงามและก็ดูเข้มขลังนะครับ เนื้อพระจะออกไปทางหนึบนุ่ม จะมีการแตกลายงาทั่วทั้งองค์นะครับ เป็นเนื้อเดียวกับเนื้อพระสมเด็จนะครับ พระชุดนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 องค์นะครับ องค์พระก็จะมีการลงลักเอาไว้นะครับ ที่ซอกต่างๆก็จะมีคราบลักให้เห็นนะครับ แต่ด้วยกาลเวลาลักก็จะมีการหลุดล่อนแล้วก็กระเทาะออกไปนะครับ เนื้อพระก็จะสวยซึ้ง มีความเก่า มีความเป็นธรรมชาติให้เห็นนะครับ ด้านหลังขององค์พระก็จะมี ยันนะครับ อยู่ที่ด้านหลังเห็นไหมครับ น่าจะเป็นยันครอบจักรวาลนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติล่องรอยของ ความเหี่ยวยุบย่น นอนด้นปูไต่นะครับ องค์พระก็จะไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าเป็นพระที่พอดีแฝนนะครับ จะมีพระกันทั้งสองข้าง เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ชมทีละองค์นะครับ มาชมที่องค์ที่สอง แต่ละองค์ก็จะมีความงามไม่ต่างกันนะครับ ที่เห็นโผล่ขึ้นมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น เส้นเกศาหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับ มีการงอกขึ้นมานะครับ มาชมที่องค์ที่สาม เห็นไหมครับ แต่ละองค์จะมีความคมชัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงแขน จะ ใหญ่ล่ำนะครับ ที่วงแขน ดูยังไงก็เก่านะครับ เห็นไหมครับ มีการแตก ลายงาแตกรากผักชีนะครับ ทั่วทั้งองค์ ดูร่องรอยของการแตกปลีนะครับ นี่คือธรรมชาติและก็กาลเวลา
ก็ชี้นิ้วอ่ะ เห็น ปอยบอกคุณบอก ที่แบบมาไปชี้นิ้วอะรู้สึกมันออกมาแล้วไง
ก็ถือว่าเป็นเนื้อพระที่สวยซึ้งนะครับ ถ้าหากว่าหลับตานะครับไม่เห็นพิมพ์ทรงขององค์พระนะครับ เห็นเนื้อแบบนี้นะครับหลายๆท่านก็อาจจะ
เอา
เข้าใจเหมือนผมนะครับ หลายๆท่านก็จะคาดเดาว่าเป็น เนื้อพระสมเด็จเป็นองค์สมเด็จแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าหากว่าไม่เห็นพิมพ์ทรงนะครับหลายๆท่านก็อาจจะ คิดว่าเป็นพระพิมพ์สมเด็จนะครับ เพราะว่าเนื้อพระก็จะเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อพระสมเด็จ เห็นไหมครับมีความเป็นธรรมชาติมีความเก่า
ยังไม่ถ่ายเหรอ
เห็นไหมครับ จะมีความเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับมาชมที่กล้องขยายสูง
เอาน้ำเลยสั่งก็เอา